สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้พบกับคุณครูเกตมานีนะคะ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ วิชาสุขศึกษานะคะสำหรับเทอมนี้เราจะเรียนไปก่อนนะคะ ส่วนพละศึกษาเรารอดูสถานการณ์ดีขึ้น เราจะมาเจอกันในวิชาพละศึกษาในเทอมที่2นะคะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่8นะคะ ในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะคะ นักเรียนเรียนแล้วนักเรียนควรรู้อะไรบ้างนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีแล้ว นักเรียนจะรู้คือ1นักเรียนสามารถบอกลักษณะของการมีสุขภาพที่ดีได้นะคะ2นักเรียนต้องเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ได้ด้วยตัวเอง3นะคะ นักเรียนสามารถระบุของใช้และของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพของนักเรียนได้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของผังการเรียนรู้นะคะ วันนี้นักเรียนจะรู้เรื่องอะไร การสร้างเสริมสุขภาพที่ดี เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ 1 การมีสุขภาพที่ดีนะคะ การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะ หรือจะเป็นการลักษณะของการมีสุขภาพที่ดีนะคะ ในส่วนของสุขภาพนักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องนี้นะคะ ต่อมานะคะ ในการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีในข้อต่อมานะคะ นักเรียนก็จะเรียนรู้รอเรือริ้นครูเริ่มพันติดกันแล้วตอนนี้นะคะ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ นักเรียนต้องสามารถเลือกได้แล้วว่าอาหารที่มีประโยชน์หรืออาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ และก็หัวข้อใหญ่เลยข้อที่3นะคะ ที่นักเรียนจะเรียนรู้นะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงของใช้และของเล่นที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพนะคะ ของใช้มีอะไรบ้างที่มันเป็นผลเสียของเล่นนะคะ ที่เป็นผลเสียมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาเรียนรู้กันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องการมีสุขภาพที่ดีก่อนนะคะ สุขภาพหมายถึงความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจ รวมถึงจิตใจด้วยนะ ไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวนะคะ รวมถึงจิตใจด้วยนะคะ ไม่มีโรคและความพิการ มีปัญญา สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุข นี่คือความหมายของสุขภาพนะคะ เรามาดูในข้อแรกกันเลยนะคะ ลักษณะของการมีสุขภาพที่ดี มีอะไรบ้างนะคะ ลักษณะของการมีสุขภาพที่ดี นักเรียนสังเกตเพื่อน แล้วก็สังเกตคนในครอบครัว แล้วก็สังเกตตัวเองด้วยนะคะ ว่ามีลักษณะดังต่อไปนี้หรือเปล่า ถ้ามีลักษณะดังต่อไปนี้ที่คุณครูเกตมณีจะพูด ถ้ามีนะคะ ก็คือนักเรียนมีสุขภาพที่ดีแล้วนะคะหนึ่งเลย ข้อที่1เลยสังเกตร่างกายแข็งแรงไหม นะคะ ผู้ที่มีสุขภาพดีจะมีร่างกายแข็งแรงนะคะ มีการเจริญเติบโตตามวัยนะคะ มีภูมิต้านทานโรคนะคะ ไม่เจ็บป่วย ไม่เหนื่อยง่ายด้วยนะคะ แล้วก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ดีนะคะ วิ่งไปพร้อมกับเพื่อนดังรูปตัวอย่างเนี่ย เราอาจจะเหนื่อยก่อนเพื่อนนั่นแสดงว่าเราไม่แข็งแรงแล้วนะคะ ร่างกายเราไม่แข็งแรงเท่าเพื่อนแล้วนะคะ สังเกตดูนะ ข้อต่อไปนะคะที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะในข้อที่2นะคะสังเกตลักษณะอาการนะคะจิตใจต้องร่าเริงแจ่มใสเป็นยังไงนะคะผู้ที่มีสุขภาพดีจะมีอารมณ์ที่ดีด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสไม่โกรธง่ายเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายนะคะก็ผู้ที่มีสุขภาพดีจะอารมณ์ดีนั่นเองนะคะพูดอะไรนิดนึงเล่นอะไรนิดนึงเพื่อนก็อยากเล่นด้วยพูดอะไรเพื่อนก็ขำก็หัวเราะนั่นแสดงว่าเขามีสุขภาพที่ดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจนั่นเองนะ ในข้อต่อไปนะคะผู้ที่มีสุขภาพดีในด้านที่3นะคะก็คือมีความสุขนะคะผู้ที่มีสุขภาพดีจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีความสบายใจนะคะไม่มีเรื่องทุกข์ใจนะคะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะครอบครัวที่อบอุ่นก็จะทำให้มีความสุขเช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะในด้านสุขภาพที่ดีในข้อที่4นะคะก็คือมีความปลอดภัยนั่นเองนะคะผู้ที่มีสุขภาพที่ดีจะสามารถดูแลและช่วยเหลือตัวเองให้มีความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆนะคะมีพฤติกรรมที่ปลอดภัย นะคะและก็ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทของสังคมด้วยนะคะดังรูปนะคะก็เป็นการปฏิบัติตามกฎจราจรทำให้มีความปลอดภัยเวลาข้ามถนนก็ข้ามที่ทางม้าลายหรือไม่ก็สะพานลอยนั่นเองนะคะนี่คือตัวอย่าง อย่าหลับสิ นี่ข้อ2ใหญ่แล้วข้อ2แล้วนะคะการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ทำยังไงบ้างนะคะข้อ1นะคะ เราจะปฏิบัติยังไงนะคะก็คือผู้ที่มีสุขภาพดีนะคะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์หรือว่าสมบูรณ์แข็งแรงอันเดียวกันนะคะซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้ มาดูกันนะคะข้อแรกเลยนะคะการรับประทานอาหารควรรับประทานให้ครบ5หมู่นะคะแล้วก็ดื่มน้ำนะคะวันละประมาณวันหนึ่งนะคะต่อวัน 6-8 แก้วนะคะแล้วก็รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะข้อที่2นะคะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะก็ควรนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอและขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวันอย่านอนดึกนะคะถ้าเรานอนดึกสาเหตุของเด็กนอนดึกมีไม่กี่อย่างละค่ะแต่ที่แน่ๆเลยคือ1ทำไง1ทำไมถึงนอนดึกเล่นเกมเล่นมือถือเล่นโทรศัพท์ ต่อไปนะคะข้อที่4นะคะก็คือการอาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดทุกวันตัดเล็บมือเล็บเท้านะคะให้สั้นสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดด้วยนะคะ เวลานักเรียนมาเรียนพละเนี่ยคุณครูเกตมณีก็จะตรวจเล็บเห็นไหมคุณครูชอบตรวจเล็บนักเรียนด้วยจำได้ไหม นะคะนักเรียนต้องตัดเล็บให้สั้นด้วยนะ ข้อต่อไปนะคะข้อที่2นะคะก็คือผู้ที่มีสุขภาพดีจะต้องมีจิตใจที่แจ่มใสนะคะสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ1นะคะทำกิจกรรม และพักผ่อน ร่วมกับครอบครัวเป็นประจำนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ก็ข้อที่2นะคะทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบหรือ เล่นกับเพื่อนเมื่อมีเวลาว่างนะคะ3นะคะฝึกควบคุมอารมณ์นะคะไม่ให้โมโหง่ายรู้จักให้อภัยคนอื่นว่างๆก็ลองหัดนั่งสมาธิดูบ้างก็ได้นะ ข้อต่อมานะคะข้อที่4นะคะทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์เช่นฟังเพลงอ่านนิทานดูโทรทัศน์หรือทีวีนะคะเมื่อมีปัญหาก็ต้องปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะเห็นไหมคะการผ่อนคลายอารมณ์เขาไม่ได้เขียนบอกไว้เลยว่าเล่นมือถือพ่อแม่ <laughs> เล่นเกมอย่างเดียวไม่มีคำว่าเกมอยู่ในนี้เลยนะคะให้นักเรียนฟังเพลงอ่านนิทานดูนิทานนะคะดูทีวีนะคะเมื่อมีปัญหาอะไรตอนนี้นักเรียนอยู่กับผู้ปกครองนักเรียนก็ต้องปรึกษาผู้ปกครองก่อนเลยนะ ข้อต่อไปนะคะ มีความสุข ผู้ที่มีสุขภาพดีนะคะต้องดูแลตัวเองให้มีความสุขซึ่งปฏิบัติดังนี้นะคะ1มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่นเข้าใจเนาะ2นะคะรู้จักการเสียสละนะคะไม่เบียดเบียนและไม่เอาเปรียบผู้อื่นเช่นเวลาเข้าแถวตักอาหารหรืออะไรเราก็ควรให้เกียรติผู้หญิงก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ให้นักเรียน เรียนรู้ในเรื่องของการให้เกียรติผู้อื่นแล้วก็มีน้ำใจนะคะก็จะทำให้นักเรียนมีความสุขได้เช่นกันนะ ในข้อต่อไปของด้านมีความสุขนะคะข้อ3นะคะมีความเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่านะคะเช่นอาจจะช่วยเหลือเพื่อนผู้หญิงในการยกเก้าอี้ยกโต๊ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ4นะคะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีไม่อิจฉาผู้อื่นนะคะเห็นเพื่อนมีกล่องดินสอใหม่เราก็มีกล่องดินสออยู่แล้วก็อยากได้เหมือนเพื่อนนะคะทั้งๆที่กล่องดินสอเรายังไม่ได้พังเลยก็ไป ลบเล้าให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะแล้วก็5นะคะต่อมานะคะดูแลและช่วยเหลือสังคมส่วนรวมก็เช่นนักเรียน มีเวรประจำวันในการที่มาโรงเรียนนักเรียนมีเวรหรือว่าที่บ้านคุณพ่อคุณแม่อาจจะตั้งหน้าที่ให้นักเรียนเป็นคนกรอกน้ำคนกวาดบ้านคนเก็บผ้าอย่างนี้นะคะนักเรียนก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติได้อย่างนี้นะ โคตรดีอ่ะเป็นเด็กดีมากเลยจริงๆ นะคะต่อไปเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะผู้ที่มีสุขภาพดีต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยซึ่งจะปฏิบัติได้ดังนี้ 1. ไม่ประมาทนะคะมีสติรู้จักระมัดระวังตัวเองจากภัยอันตรายอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ รวมกันแม้กระทั่งการเล่นกันของนักเรียนนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนหยอกล้อเล่นกับเพื่อนเนี่ยนักเรียนก็ต้องอาศัยความระวังนิดนึงด้วยนะคะ2นะคะไม่พูดคุยหรือหลงเชื่อคำชักชวนของคนไม่รู้จักอันนี้ต้องเน้นเลยนะคะเราไม่รู้จักคนแปลกหน้าเนี่ยอยู่ดีมายื่นขนมให้เราพาเราไปนู่นไปนี่เอาเงินมาล่อเอาของเล่นมาล่อเราแล้วให้เราไปกับเขาอย่าไปเด็ดขาดเลยนะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด และปฏิเสธเมื่อมีคนชักชวนให้ทดลอง เช่น การสูบบุหรี่ การดื่มสุราอย่างเงี้ย ใครมาชักชวนเราอย่าไปทดลองเด็ดขาดนะคะ ข้อ4นะคะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้าน ถ้านักเรียนมาโรงเรียนก็ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน อยู่ในชุมชน และก็ปฏิบัติตามกฎของสังคมด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ5นะคะ จัดเก็บ <laughs> ลิ้นเริ่มรัวแล้วเห็นไหมเนี่ย จัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้และของเล่นในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเล่นแล้วก็ต้องเก็บนะคะ บ้านช่องจะได้ดูเรียบร้อย ไม่สร้างภาระให้กับพ่อแม่มาตามเก็บให้ที่หลังไม่เอานะ ต่อไปนะคะ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก็ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์มีดังนี้ คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยยึดหลัก3ปนะคะ3ปมีอะไรบ้างมาดูปที่1คือประโยชน์นะคะ ประโยชน์คืออาหารที่ประกอบด้วยอาหารหลัก5หมู่ นักเรียนจำไว้เลยนะคะ อาหารที่มีประโยชน์ คืออาหารที่มีครบ5หมู่นะคะ ปที่2คือปลอดภัยนะคะ คืออาหารที่สะอาดไม่ปนเปื้อนเชื้อโรค ปที่3คือประหยัดนะคะ คืออาหารตามฤดูกาลนะคะ มีราคาถูกและสดใหม่ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ รับประทานอาหารควรยึดหลัก3สดังนี้นะคะสแรกนะคะ สงวนคุณค่านะคะ คืออาหารที่ปรุงถูกวิธีนะคะ รักษาคุณค่าของสารอาหารได้นะคะ2สที่2นะคะ สุกเสมอนะคะ คืออาหารที่ปรุงสุกทั่วถึงไม่ปรับปรุงสุกๆดิบๆนะคะสที่3ก็คือสะอาดปลอดภัยนะคะ ก็คืออาหารที่ใส่ภาชนะที่สะอาด อาหารที่นำมาปรุงต้องสดใหม่ด้วยนะ นะคะอาหารที่ปรุงสุกจะช่วยให้นักเรียนปลอดภัยจากพยาธิและเชื้อโรคนะคะ อาหารที่ปรุงสุกก็คือมันมีความร้อนนะคะทำให้อาหารสุก เพราะฉะนั้นเชื้อโรคและพยาธิเนี่ยมันจะอยู่ในความร้อนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคุณครูแนะนำให้นักเรียน รับประทานอาหารที่ปรุงสุกนะคะ ช่วยให้ปลอดภัยจากพยาธิและเชื้อโรคค่ะ คราวนี้นะคะ เราก็มาดูในส่วนของอาหารที่ไม่มีประโยชน์บ้างนะคะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ 1. อาหารที่มีรสจัดได้แก่ เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด เค็มจัด และหวานจัดนะคะ 2. อาหารประเภทหมักดองและแช่อิ่มนะคะ ไม่มีประโยชน์เลย และไม่มีประโยชน์อย่างที่3คืออาหารที่ไม่สะอาด มี แมลงวันตอมนะคะแล้วก็4นะคะน้ำอัดลมชากาแฟขนมกรุบกรอบและอาหารจานด่วนหรือฟาสต์ฟู้ดต่างๆพวกนี้คืออาหารที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่ามันไม่ครบหลัก5หมู่นั่นเองนะคะหรือข้อ5นะคะอาหารที่มีสีสันฉูดฉาดนะคะเช่นท็อฟฟี่อมยิ้มลูกอมอะไรต่างๆเป็นต้นนะคะ นี่ก็คืออาหารที่ไม่มีประโยชน์เลยนะคะเห็นไหมคะอาหารเผ็ดจัดมีรสจัดอย่างนี้นะคะอาหารหมักดองอันนี้คืออาหารที่คุณครูคิดว่านักเรียนหลายคนชอบกินมากเลยคุณครูก็ชอบนะคะถามว่าทานได้ไหมทานได้นะคะแต่เราไม่ควรทานบ่อยเกินไปเพราะอาหารพวกนี้ไม่มีประโยชน์ทางนั้นนะคะ นะคะคราวนี้เรามาดูในเรื่องของการหลีกเลี่ยงของใช้และของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะคะได้แก่1ของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะคะสิ่งของเครื่องใช้ที่บ้านและโรงเรียนนะคะบางครั้งอาจก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพมีดังนี้นะคะในประเภทของของใช้นะ ของใช้นะคะ1ของใช้ที่มีความแหลมคมนะคะเช่นมีดกรรไกรตะปูจอบเสียมอย่างนี้นักเรียนใช้ก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่ามีความอันตรายมากของใช้ที่2นะคะของใช้ที่เกี่ยวกับไฟ และไฟฟ้าเช่นไม้ขีดไฟเตาแก๊สเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องใช้ความระมัดระวังนะคะและต้องใช้อย่างถูกวิธีและต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยเวลานักเรียนใช้งาน3นะคะ ของใช้ที่มี สารเคมีอันตรายนะคะเช่น อะไรบ้างน้ำยาล้างจาน ต้องล้างฟองออกให้หมด ผงซักฟอกนะคะเมื่อใช้แล้วต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ไม่นำมาใช้แทนน้ำยาล้างจานนะ ผงซักฟอกไม่มาใช้เป็น น้ำยาล้างจานนะคะใช้แทนกันไม่ได้น้ำยาล้างห้องน้ำ ขนาดใช้นะคะถ้านักเรียนจะใช้น้ำยาล้างห้องน้ำขนาดใช้ต้องสวมถุงมือ รองเท้าและหน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยนะคะพวกนี้เป็นสารพิษเคมีอันตรายเลยนะ ข้อที่4นะคะคอมพิวเตอร์เป็นเทคโนโลยีที่มีทั้งประโยชน์และโทษซึ่งการใช้งานควรปฏิบัติดังนี้นะ ไม่ใช้งานเป็นเวลานานติดต่อกันเกิน 1-2 ชั่วโมง ต่อไปก็ไม่ใช้รับสื่อที่เป็นโทษ และต้องรับสื่ออย่างมีวิจารณญาณในการใช้ ด้วยความระมัดระวังรอบคอบไม่เปิดเครื่องทิ้งไว้เมื่อไม่ใช้งานนะคะ 5. รองเท้าที่มีล้อเช่นโรลเลอร์เบลดสเก็ตตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะคะควรใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะอาจทำให้ล้มและเกิดการบาดเจ็บได้ ต่อไปนะคะเราก็มาดูเมื่อกี้เรา หมดในหมวดของของใช้ไปแล้วต่อไปเรามาดูของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพกันบ้างมีอะไรบ้างนะคะของเล่นบางชนิดอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะคะซึ่งของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพมีดังนี้ 1. นะคะของเล่นที่มีขนาดเล็กนะคะเช่นตัวดูดน้ำนะคะเมื่อนำไปแช่น้ำก็จะเกิดการพองตัวขยายใหญ่นักเรียนเคยเล่นใช่ไหม หากเผลอกลืนเข้าไปจะทำให้ขยายตัวในท้องเราทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้ด้วยนะคะคุณครูสังเกตแล้วเคยมีนักเรียนเอามาเล่นอยู่นะคะ ไม่ดีไม่ได้นะคะอันตรายนะ ต่อไปนะคะข้อ3นะคะแต่ข้อ2นะคะ ของเล่นอันตรายเช่นปืนอัดลมนะคะปืนอัดลมหากร่างกายโดนเข้าจะทำให้ได้รับบาดเจ็บได้หรือถ้าถูก ตาจะทำให้ตาบอดได้เลยนะคะ3นะคะของเล่นที่มีเสียงดังมากๆนะคะและมีประกายไฟเช่นดอกไม้ไฟประทัดพวกนี้นะคะเพราะเป็นอันตรายต่อหูนะคะและก็ทำให้มือได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะเวลานักเรียนเล่นประทัดดอกไม้ไฟอะไรอย่างนี้นักเรียนไม่ทันระวังอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะคะ มานะคะข้อ4นะคะ เครื่องเล่นที่มีสีฉูดฉาดนะคะเมื่อเล่นแล้วต้องรีบล้างมือให้สะอาด เพราะอาจมีสารปนเปื้อนหากใช้มือหยิบจับอาหารไปเล่นแล้วเราไม่ล้างมือแล้วไปหยิบอาหารทานนะคะสารเคมีอาจเข้าไปสู่ร่างกายเราได้ด้วยนะคะซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมากเลยนะ เห็นไหมคะการที่มีสุขภาพที่ดีได้นั้นนะคะต้องหมั่นดูแลตัวเองทั้งทางด้านกายจิตใจสังคมและปัญญานะคะซึ่งทุกด้านมีความสำคัญของจองกันหมดเลยนะคะการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตสมวัย การมีสติไม่ประมาทในการใช้ของใช้และของเล่นนะคะ ต้องใช้และเล่นอย่างระมัดระวังเพราะจะช่วยลดอุบัติเหตุนะคะและทำให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตได้นะ นะคะเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการมีสุขภาพที่ดีไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์การหลีกเลี่ยงของใช้ที่ ทำให้เกิดอันตรายของเล่นที่ทำให้เกิดอันตรายพวกนี้นะคะนักเรียนเรียนรู้แล้วแต่ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนย้อนคลิปกลับไปดูอีกรอบหนึ่งได้นะคะแล้วพอนักเรียนเข้าใจแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะที่คุณครูเกตมณีแนบมาให้ด้วยนะคะอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้แล้วก็คุณครูเกตมณีฝากให้นักเรียนทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ